สวัสดีค่ะอยู่กับเราอีกครั้งนะคะช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้พิธีการ ด้านในนะคะ ก็เส้นพระครูประกรรมเสร็จแล้ว ตอนนี้นักช้างเราก็มายืน นี่ ตะโกโก้นะ อ่ากี่เชือกนะคะดู มีแต่ช้างพลายหล่อๆนะคะวันนี้เลือกไม่ถูกนะคะหนุ่มหล่อทั้งนั้น อืม สาวหนึ่งเดียวก็คือน้องบ่อพลอยนะคะดูแต่งชุดมาสองเชือก
พ่อพลายทั้งหลายนะคะ มีสาวคนเดียวนะคะตัวเล็ก มาในชุดสีแดงชมพู
ทางนี้ก็ทางเจ้าภาพนะคะ ที่มาร่วมเส้นพระครูประกรรมวันนี้นะคะ อ๋อคุณ ปู่ลุนก็มานะคะปู่ตุ้ยก็มา อ่ะเราดูนะคะพิธีกรรมจะทำอะไรนะคะ วันนี้มีช้างมาร่วมพิธีนะคะ อ่ามีแต่ช้างพลาย อ่าวันนี้ หนุ่มสุดก็ อ่าบุญทรงของเรานะคะมุมสุดหนุ่มสุด นนมาเจออยู่กับสาวๆนะน้องบ่อพลอยโอ้โหสูสีกันเลยค่ะ โอ้อ้าวบันทึกภาพนะคะ อ่ะบันทึกภาพนะคะ
ชุดที่แม่บ้านใส่คือชุดชาวกวยนะคะ
อืม
ชาวกวยโบราณนะคะ
ตอนนี้ก็เก็บบันทึกภาพนะคะ อืมกับสาวๆชาวกวย
แต่งกายลักษณะนี้ วันนี้ แก้วของเรามารับงานนะคะ รับงานพิเศษ หลังจากไม่มีงานมา
อ่ะ บันทึกภาพค่ะบันทึกภาพ สาวสาวสาวทั้งนั้นนะคะมีแต่สาวๆนะคะ ดูไฮไลท์ผมอย่างดี <laughs> สาว สาวเรือน้อยนะคะโอ้หนุ่มๆเอาโชว์งานหน่อยครับโชว์งานหน่อยหนุ่มๆ พี่แซมหนักงานหรือเปล่านะคะดูโอ้
สวยงามมากนะคะภาพ
โอ้ยงา ใหญ่กว่าเพื่อนนะคะดูสงสัยจะหนักงานกว่าเขานะพี่แซม อ๋อดูค่ะเลือกเอานะคะใครชอบงาทรงไหน โอ้พี่แก้วส่งเสียงนะครับ
แก้วเป็นไรเนาะแก้ว
<laughs> แซมเราหนักงาครับ ยกหัวได้ไม่นาน อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ฝากทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องโพยอาเจียง
โชว์งานเนี่ยส่งเลยโชว์งาน เดี๋ยว ส่งเราก็โชว์งาเขานะครับแต่ว่าจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าตัวเล็กกว่าเขานะคะ
กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปนี้นะคะ
ฮะ พอมอซ้ำหรือพอให้
โอ้ดูปูอุนปูรุนวันนี้โอ้โหใส่งาสวยมากเลย ไม้เส้นใหญ่แท้ ขึ้นขึ้นเกยให้มาตรฐานปลอดภัย
เอตาปูละกวบหนึ่งหนึ่งหนึ่งเตแล้วก็ตีเลย
ถ่ายรูปก่อนนะ หลวงปู่อยากถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะถ่ายรูปก่อน อ่าปู่จะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะคะ อ่าบนสูงพี่แซมบนสูงอ๋อ อ๋อเป็นภาพที่สวยงามนะคะ อืม นี่มีใครบ้างเดี๋ยวดูนะคะนุ่นพลายชัยมงคลเชือกแรก มงคล พลายแก้วพลายอาร์มพลายแซมสั้น พลายโจโจ้ พลายงาม พลายนิ้งหน่องพลายบุญส่งนะคะแล้วก็พลายบัวขาว อ่าสวยสาวสวยสุดก็น้องบัวพลอยนะคะ ชุดน่ารักมากเลย อ่านี่แขก เจ้าภาพท่านที่มานะคะก็จะ อยากขึ้นบน อ่าหลังช้างนะคะ โอ้คุณปู่ตุ้ยอยากถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะนุ่น อืมกับพี่แซมด้วยนะคะซึ่งอดีตพี่แซมก็เคยเป็นช้างของปู่ตุ้ยนะคะ
ไม่ไทยนะไม่ไทย ฮะ ไม่ไทยเนาะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มกันท่าเอาจิ้มได้เยอะจิ้มไหม เอาจิ้ม ไม่ทำไมต้องไม่ทายคือ
อ่าถ่ายคุณแม่น้องบ่อพลอยก็อยากถ่ายนะคะเป็นที่ระลึกช้างงาเยอะๆแล้วก็มีน้องบ่อพลอยด้วย ฮะ อ่าเมื่อกี้เราก็บันทึก ถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แขกที่จะมา อ่าร่วมพิธีก็มาร่วมขี่ช้างด้วยนะคะ โน่นขี่บนหลังช้าง แต่ละเชือก อ๋อพี่แซมก็ รับมาแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็ไม่ได้ใส่ใส่แยงนะคะแต่ละเชือก ก็ขึ้นบนหลังเลยนะคะ ซึ่งเราทางเจ้าภาพก็ไม่ได้แจ้งนะคะว่าจะ อยากนั่งช้างด้วยนะคะก็ เชือกละหนึ่งท่านเลยนะคะ
เอ๊ะอยู่อยู่จังไรเนาะ
เอาสิพายย่างย่างไปทางใดล่ะอ้อมแถวนี้ก็พอแล้ว
เขาสิถ่ายรูปอยู่นี่เนาะ
อ๋อ ต้องดูนะคะว่าจะขึ้นแล้วจะพาเดินไปตรงไหนหรือว่าขึ้นแล้ว แค่เก็บอ่าบันทึกถ่ายภาพนะคะ อ่าเรียงแถวค่ะเรียงแถว อันนั้นไปรับบ่วุ่นบ่ มารับบ่ อ่าตอนนี้ก็ มาเกือบทุกเชือกแล้วนะคะ มาเชือกนี้น่าจะรับขี่หลังไม่ได้นะคะพลายอาโอพลายโจโจ้เพราะบางเชือกก็ อ่า ไม่ชอบนะคะให้คนมาขี่หลัง บางเชือกก็บ้าจี้ เอ้า บุญส่งก็รับกับเขาด้วยครับวันนี้โอ้โหทำงานเหมือนเขา โอ้ย <laughs> ควานเหงื่อแตกแล้วครับตอนนี้ควานเหงื่อแตก <laughs> อืม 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 อ่ะครบทุกเชือกยังคะตอนนี้ เชือก ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้าศาลพระครูประกำนะคะ ซึ่งมีแม่บ้าน ในหมู่บ้านนะคะแต่งตัวในชุดชาวกวยนะคะมาร่วมพิธีด้วย นี่จะเป็นเครื่องแบบ อ่า ชนเผ่าชาวกวยนะคะดูจะมีเสื้อสีดำผ้า อ่า จะเป็นสไตล์เดียวกันนะคะ
ตอนนั้นก็นะที่เราเมื่อยกวาดตั้งแต่ใดกี่ อาท่านนายกถ่ายรูปตรง
อ่ะแล้วก็จะมาบันทึกภาพกันนะคะ
หรือทางโน้นก็ได้ อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่
ก็ ขึ้นทุกเชือกแล้วนะคะ อ่า
ดูได้ปะดูได้ปะ
ดูค่ะใครรอกว่ากันก็ดูนะคะ
อันตัวจูบนได้ปะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
ลายโจ้จูได้ปะเออ
ในช่องของเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
พร้อมนะคะ หนึ่งสอง
อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ